เอโยทุกคนด้วยนะครับพวกเราลุงจีแล้วนะครับเดี๋ยวใน part นี้นะครับแล้วกลับมาอีกครั้งสำหรับ Fall Guys นะครับเพราะนี่มากับหมวกโงกุลและการกลับมาของ Fall Guys ในวันนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากคำว่าไม่มีเทปลงฮะเดี๋ยวเสาร์ที่นี้ไม่มีคลิปอะไรให้ทุกคนได้ดูกันก็เลย วันนี้กลับมา Fall Guys อีกรอบหนึ่งแล้วก็จริงๆ ตอนแรกตั้งใจว่าจะกลับมารอบนี้นี่คือจะมาเล่นมินิเกมที่เขาอัปเดตมาใหม่ใน FFA Season 4 ผลปรากฏว่าลุงรอห้องจอยนานมากประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีได้ถึงจะมีจอยมา 1 ห้องนะฮะก็รู้สึกว่าอ่ะมันนานขนาดนี้ขออนุญาตกลับมาเป็นแบบผสมผสานแล้วกันแบบ solo duo squad อะไรก็ว่าไปวันนี้นะครับ วันนี้ก็เลยจะตั้งเป้าหมายกับตัวเองคือเราจะต้องไปรอบ final ให้ได้ และเป้าหมายสูงสุดของเราในวันนี้คือ จะเอามงกุฎเหรียญทองให้ได้ด้วยนะครับ ถ้าทราบแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะครับเฮ้ยพื้นที่เกินพื้นที่เกิน ไม่ใช่พื้นที่เกินน้ำหนักเกินขอโทษโอ้โหน้ำหนักเกินน้ำหนักเกินแพลตฟอร์มแงนเลย โอเคเปิดประตูนั่นแหละขอบคุณครับ Soundtrack Fall Guys เป็น Soundtrack ที่มันมากนะเหมาะกับการที่ออกกำลังกายไปแล้วก็ฟัง Soundtrack Fall Guys จริงๆนะ มันจริงๆด้วยเว้ย ไปครับผมไปครับผม สวยขวามือนั่นแหละดี แล้วก็ซ้ายมือนั่นแหละดีโดดไปเลยโอเคนั่นแหละ ขึ้นหน่อยซ้ายหนึ่งโอเค นั่นแหละ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยเฮ้ยคนแรกวะคนแรกปะคนแรกคนแรกคนแรกไปเลยเอาสิ เป็นการเปิดเทปที่งดงามมากตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เหรียญทองในแมปนี้คิดว่าอย่างมากก็เหรียญเงินได้เหรียญทองไปเลยเข้าคนแรกของแมปนี้เอาซิ เอาละครับเอาเฮ้ยเล่นเกเรอ่ะเกเรอ่ะตัวนี้เกเรอ่ะไม่ยอมเข้าเส้นชัยด้วยอ่ะ นี่ไงนี่ไงเกเรเกเรเกเรแม่งไล่จับไล่จับวิ่งใจจับเอาแล้วจับกันแล้วจับกันแล้วเหมือนแบบหาเรื่องกันอ่ะเฮ้ยไม่เข้าเส้นชัยอ่ะหาเรื่องเหรอเอาแล้วตัวเกเรมีอยู่ตัวเกเรเต็มเลยเอาจับไปแล้วจับไปแล้วเล่นเกเรเยอะจังวะเอาจับกัน3คนโอ้โหอะไรกันเนี่ยเอาผลักเข้าผลักเข้าเอาเข้าไปหมดเลย3คนนะ อ้าวทำอะไรนี่หนูแล้วหนูมาอยู่ในตรงนี้ หล่น <laughs> หล่นดิโอ้โห โอ้ map ใหม่ครับอย่างที่บอกครับถ้าเล่น map โหมดปกติเนี่ยมันก็จะสุ่มๆนี่แหละเนาะแต่รู้สึกว่ารอบนี้จะเป็น map ใหม่ที่เล่นไปแล้วหรือยังถ้าเล่นไปแล้วก็สบายใจหน่อยแต่ถ้าไม่เคยเล่นก็ตึงนิดนึง <laughs> เป็นคนที่เรียนรู้ช้านะครับเวลาทำอะไรมันต้องใช้เวลานิดนึง อะไรพัดลม คุ้นๆเหมือนเคยเล่นแล้วแต่จะไม่ได้ว่าใช่ไหมต้องลองดูก่อน โอ้ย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 กลิ้งกลิ้งกลิ้งโอ้ยโอ้โห เฮ้ยจุ๊บพุ่งไปสิโอเค ตรงนี้กันนะ โอเคอย่าตกนะอย่าตกนะมันไปทางไหนของมันวะ อ๋อนี่ไง ตกตลอดเลยไอ้พัดลมเนี่ยไม่ใช่พัดลมขอโทษมันเป็นใบพัดอะไรสักอย่างอะ กิ้งตกอีกแล้ว โอเคเรียบร้อย checkpoint ครับข้างหน้ามีค้อนต้องระมัดระวัง ข้างหน้ามีค้อนแต่ไม่กลัวเราผ่านได้แล้วไปเลย เอาละครับรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น ตรงกลางแล้วกันนะ เอาเลย ปล่อยนั่นแหละ เข้าไปเลยเข้าไปเลย เรียบร้อย น่าจะไม่ได้เหรียญเงินนะน่าจะได้แค่เหรียญทองแดงหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้เหรียญสักเหรียญเลย Survival ว่ะไอ้นี่มันแมปงานวัดปะเนี่ยมีกระทิงด้วย ดูทรงละ เละ เละแน่ๆเอา กรงกระทิงเปิดณบัดนี้ เอายังไม่เปิดเหรอแล้วมันจะเปิดตอนไหนวะเนี่ยไอ้เปิดแล้ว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 เอาแล้วไง เอาแล้วไงเอาแล้วไงมันจะขวิดใครมันจะขวิดใคร มันขวิดลุงคนแรกเลยโอ้โหกลิ้งเป็นลูกขนุนเลยเอ้ยเดี๋ยวนะแล้วคือไม่จำกัดคนด้วยนะแต่ขอให้อยู่รอดภายในอีก40วิเอาแล้วไงเอาแล้วไงหลบก่อนเราต้องอยู่หลังกระทิงครับหลังกระทิง หลังกระทิงจะปลอดภัยที่สุด10วิ10วิ10วิเอาเว้ย มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นอยู่ตรงกลางไว้ก่อน อยู่ตรงกลางไว้ก่อน โอเค โอเคโอเค เฮ้ยจุ๊บเรียบร้อยสวายเข้ารอบจ้า อุ้ยแมปใหม่อีกแล้ว Land Changer ไม่แน่ใจว่าเคยเล่นหรือยังเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะ อันนี้บอกเลยว่าไม่เคยเล่นไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้น เดินไปก่อนอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแต่มันว่ะแต่มันแหมมันแต่มันแต่มันว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขออยู่รอด เฮ้ยเดี๋ยวนะคนแรกวะเนี่ย เฮ้ย สองเกมเหรียญทองสองเกมแล้วเฮ้ยมา ถือว่าเป็นแมปที่ ลุงจะจดเอาไว้ว่าเป็นแมปที่มันเล่นแล้ว happy มาก อันนี้เหลือ9คนใช่ไหมมารอบนี้น่าจะเป็นรอบ final แล้วนะถ้าลุงเดาไม่ผิด final จริงๆด้วยแล้วก็เป็น map ใหม่จากซีซั่นนี้ด้วย Parkour Panic เดี๋ยวนะ Parkour นี่เราคุ้นหูกับพวกเกม Minecraft มันตามมาถึง Fall Guys เหรอเนี่ย Parkour เนี่ย Parkour เอาแล้ว map ใหม่ด้วยมีสติจับจ้องกับ Fall Guys นะครับมา ถ้าพร้อมแล้วไปครับ เฮ้ย โอ้โห ไวจังอ่ะ ต้องยอมให้เขาครับ ดีใจโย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 เข้าไปให้มันโลก เอาตกไปไหนน่ะ ได้เหรียญทองมา3เกม แต่ถ้าเอาจริงๆก็คือ2เกมแหละนะฮะ เพราะอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นเหรียญทองคือเรารอดไปถึงสุดท้ายเลย final นะฮะ ถือว่าเปิดการเปิดได้ดีนะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้มงกุฎเหรียญทอง ฉะนั้นเราจะต้องลองไปต่ออีกสักรอบหนึ่ง จากโซโล่ไปเป็น squad ดีกว่า 4 คน ดูซิว่าจะรอดไหม มาครับ Door Dash ครับลุงตั้งชื่อภาษาไทยว่านี่คือประตูเสี่ยงทายนะฮะ เสี่ยงทายว่าจะไปถูกหรือจะไปผิดนี่แหละนะ มาลุยกันเลย 4 คน 4 คน 4 คนอ้ายมา 4 คน แต่เป็น4คนที่ลุงก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะฮะ เพราะไม่ได้เป็นกลุ่มแก๊งเพื่อนที่ลุงรู้จัก ฝรั่งล้วนๆบอกเลยโอ้ยชนกันมันเลย โอ้โห ประตูสี่ประตูสี่ โอ้ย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 โอ้โหใครเหยียบหัวใครเนี่ย โอ้โห เร็วเร็วเร็วประตูกลาง ประตูกลาง ประตูกลาง มั่นใจป่ะประตูกลาง ลงไปเลย ใช้คอนช่วย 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 มันไม่ช่วยอ่ะ เอ้ย เข้าไปเลย โอเค เรียบร้อย ได้ 21 แต้ม แล้วก็จบรอบอย่างรวดเร็ว เอ้า เพื่อนร่วมทีมไม่ได้เข้าเส้นชัยอะไรอ่ะ เรามากันต่อที่ดูโอนะฮะ Let's go อ้าวทำไมมันเป็น squad position วะ มันบั๊กหรือว่าลุงกดโหมดผิดเนี่ย ลุงก็เพิ่งสังเกต เฮ้ย แต่ว่าจำนวนทีมเรา2คนนะ ก็ต้องเป็นดูโอสิ ถูกปะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ คิดว่าน่าจะอาจจะเป็นระบบผิดพลาดนิดๆหน่อยๆนะครับ ไป let's go ครับ checkpoint เรียบร้อย เราได้ทำแต้มก่อนเพราะว่าเห็นข้างซ้ายไหมบนหัวลุงเนี่ย มันมี scoreboard เต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำแต้มให้ได้เร็วๆครับ เอ้ยเอ้ยโดนลูกชิ้น เอ้ย โดนดังโงะ โอ้โห โดนอะไรวะเนี่ย อุ้ย โอ้โห ขอบคุณครับสำหรับขนมดังโงะเมื่อกี้นะฮะ เมื่อกี้ไอ้ลูกดังโงะมันตบลุงแรงมาหน่อยนะครับ รอบนี้ โอเค ดีขึ้น เข้ารอบด้วย โอเค โอ้กลับมาอีกแล้วกระทิงสีชมพูนะฮะ อยู่ให้รอดเป็นคนสุดท้ายเหมือนเช่นเคย ไม่ใช่รอดเป็นคนสุดท้ายดิ ต้องเรียกว่ารอดภายในเวลาที่กำหนดไว้ 1 นาที เราต้องอยู่ให้รอด เฮ้ย 3 ตัวเลยเหรอ เอาแล้วไง บันเทิงแน่ 3 ตัว จะหลบยังไงล่ะคราวนี้ จับไม่ถูกเลย จับจังหวะไม่ถูกเลย โอ้โห ขวิดไปขวิดมา โอ้โห กระเด็นกระดอน ลงเรียบร้อย eliminate เลย โอ้โห เอาละความหวังของเราครับ แมตช์เมื่อกี้เราช่วยเขาไปแล้ว รอบนี้เราต้องช่วยลุงบ้างนะ เฮ้ย โอ้ย รอดได้ไงวะเมื่อกี้ อย่าไปอยู่ใกล้กระทิงดิโอ้โหปิวเลยจบแล้ว โอ้ game set เลยฮะไม่เหลือสักคนแล้วฮะเฮ้ยอาจจะรอดก็ได้นะเพราะว่าสกอร์ตอนนี้เราอยู่อันดับ7ใช่ปะโอเคไม่รอดแล้วขึ้นดอกจันเรียบร้อย เรียบร้อย